คลินิกเคลื่อนที่แขนขาเทียมศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ออกบริการทำแขนขาเทียมให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี แพทย์หญิงวิวรรณโกศลานันท์หัวหน้ากลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ได้กล่าวถึงคลินิกเคลื่อนที่แขนขาเทียมศูนย์สิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ ในโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ ได้ออกบริการทำแขนขาเทียมชำรุดหรือต้องการทำใหม่ให้กับประชาชน โดยได้นัดคนไข้มารับบริการตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 18 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา และจะมีการรับมอบในวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2566
อันนี้เป็นคลินิกเคลื่อนที่นะคะ แขนขาเทียมที่มาลงพื้นที่โดยศูนย์สิรินธรนะคะเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาตินะคะเราก็จะให้บริการคนไข้นะคะที่มี แขนขาเทียมนะคะชำรุดนะคะหรือว่าต้องการทำใหม่นะคะก็เราจะนัดคนไข้มาให้บริการวันที่ 17 แล้วก็ 18 พฤษภาคมนะคะจากนั้นก็ช่างก็จะ ทำการ ผลิตนะคะแขนขาเทียมแล้วก็จะนัดคนไข้มาทดลองแล้วก็รับมอบอีกครั้งนะคะในวันที่ 20 นะคะแล้วก็ 21 พฤษภาคมนี้ค่ะคิดว่าคนไข้ที่จะได้ประโยชน์นะคะจากโครงการนี้ก็คือคนไข้ที่ขาดโอกาสนะคะ ในการทำแขนขาเทียมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนไข้ที่ต้องรอคิวจากโรงพยาบาลนานนะคะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยย่นระยะเวลานะคะในการได้รับแขนขาเทียมไปใช้งานค่ะ
ในส่วนของนายธวัชชัยจันทร์สะอาด หัวหน้างานกายภาพอุปกรณ์สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกล่าวว่า ทางทีมงานได้เดินทางมาให้บริการตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 โดยได้รับความร่วมมือกับทางแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลพระปกเกล้าและแพทย์จากสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติมาให้บริการตรวจความพิการ และมีน้องๆนักกายภาพบำบัดมาช่วยการประเมินและพิจารณาอุปกรณ์ที่เหมาะสมให้แก่ผู้พิการแต่ละราย
โครงการนี้เป็นโครงการร่วมความร่วมมือระหว่างสถาบันสิรินธร มาร่วมโครงการแพทย์อาสานะครับปทก 10 นะครับเพื่อให้บริการกับผู้พิการของจังหวัดจันทบุรีเพื่อทำแขนขาเทียมและอุปกรณ์เสริมต่างๆตามแต่ทุกผู้พิการจำเป็นนะครับซึ่งตัวโครงการจะเริ่มตั้งแต่ทางทีมเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 17 นะครับเริ่มให้บริการตั้งแต่บ่ายวันที่ 17 นะครับและผู้ป่วยทั้งหมดจะได้รับการส่งมอบขาเทียมภายในวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับโดย process ของการทำงานผู้ป่วยก็จะเดินทางมาที่ไซต์งานนะครับที่หน่วยนะครับโดยจะมีการร่วมมือระหว่างแพทย์ของแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีกับ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูนะครับมาให้การตรวจประเมินความพิการนะครับมีนักกายภาพบำบัดมาช่วยร่วมประเมินนะครับแล้วก็พิจารณาอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายนะครับ process ต่อไปเราก็จะดำเนินการผลิตกายอุปกรณ์ให้นะครับเป็นขั้นตอน โดยขั้นตอนแรกผู้พิการจะ ได้รับการประเมินเพื่อการหล่อเฝือกเก็บแบบต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ใบนัดเพื่อกลับมาทดลองใช้และรับขาเทียมหรือกายอุปกรณ์เทียมกายอุปกรณ์เสริมอีกครั้งหนึ่งครับผม